สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิวหัวชาร์จจาก Essager นะครับ ตัวนี้คือหัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีพวกการ protection นะครับ การ temp over นะครับ overload นะครับ มีมาให้ตามนี้เลย ลักษณะหัวชาร์จเนี่ยจะเป็น สอง พอร์ตนะครับ อันนี้ผมสั่งมานะจาก Lazada เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างถูกมากๆนะครับ แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยก็ไว้ใจได้นะครับ มาแกะมาเลยฟึบราคาที่ผมได้มานะครับ หกสิบห้า วัตต์เนี่ย สามร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะครับ ลองไปกดโค้ดกันดูนะสำหรับหัวชาร์จ Essager ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่ามันชาร์จกับอะไรได้บ้างนะครับ มันจ่ายไฟเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลอง test กับพัดลมพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยเป็นหัวชาร์จที่ใช้คู่กับพัดลมก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นราคาที่ค่อนข้างดีเลยนะ บางคนเนี่ยจะงบไม่ถึง หกร้อย ไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้น่าจะถูกที่สุดในท้องตลาดและสามารถใช้งานได้จริงนะ ลอกออกมาเลย ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะ ผมซื้อมากับสายชาร์จตัวอื่นด้วยนะครับ นี่แกะออกมาครับปึ๊บ ลอกเลย ไม่ต้องกลัวเก่าฟืบซึ่งข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการง้างออกมานะ เนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะทุกคน เนี่ย ปึ๊บ โอ้ย ไม่ออก เนี่ยครับ มันอาจจะต้องใช้แรงง้างนิดนึงนะ มันอาจจะง้างยากนิดนึงนะครับสำหรับขาปลั๊กตัวนี้นะ ก็ตรงนี้ก็เขียนว่า Essager นะครับ มีอยู่ สอง พอร์ตนะครับ จะมี Type A แล้วก็ Type C นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง มาผมจะเสียบแล้วก็ลองวัดไฟให้ดูนะ อันดับแรกนะครับ เราจะใช้เป็นช่อง Type A นะครับ ตามสเปคแล้วเนี่ย Type A นะครับ จะจ่ายไฟอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับทุกคน แล้วก็ Type C สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ Type A สิบแปด วัตต์นะ แล้วก็ถ้าใช้ Type A เฉยๆเนี่ย ก็น่าจะ สิบแปด วัตต์เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าใช้เป็น Type C ช่องเดียวเนี่ย ก็จะได้ หกสิบห้า วัตต์เลย มาผมขอ test ช่อง Type A นะครับ ฟึบ อ่า ช่อง Type A พี ดี จะไม่รองรับนะครับ รองรับ Apple Samsung Huawei นะครับ Quick Charge อ่ารองรับแค่ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็รองรับ Voop ด้วยนะครับ สามารถชาร์จกับ Realme ก็ได้นะ แต่กำลังไฟเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สามารถชาร์จได้นะ ปึ๊บ ถอดออกมา เดี๋ยวเราจะมา test ช่อง Type C นะ การจะ test ช่อง Type C เนี่ย เราก็ต้องมีสายชาร์จนะครับ ตัวนี้คือสายชาร์จที่ผมสั่งมาพร้อมกับหัวตัวนี้เลยนะ คือมันจะเป็นตัวใหม่เลยนะครับของ Essager นี่เขียนชื่อแบรนด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวแบบตัว L นะครับ เวลาเราเสียบเข้ากับมือถือแล้วเวลาชาร์จไปเล่นไปเนี่ย มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ปึ๊บ นี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เนี่ยเราสามารถเล่นได้แบบไม่ติดมือนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยก็จะมีจอบอกวัตต์ด้วยนะ อันนี้เนี่ยแนะนำนะครับให้ชาร์จไปเล่นไปสำหรับมือถือที่มี bypass charge นะ ถ้าไม่มีเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แบตก็อาจจะเสื่อมเร็วขึ้นนะครับ มาผมจะ test นะ ช่อง Type C ฟึบพิกัดของที่ผมเอามารีวิวเนี่ยอยู่ด้านล่างใต้คลิปหมดเลยนะครับ กด ready ไป หกสิบห้า วัตต์นะครับ มาเต็ม Apple รองรับนะครับ Samsung รองรับ นี่หัวเว่ยก็รองรับนะครับ ตัว Quick Charge นะครับ รองรับที่ สี่จุดศูนย์ เลยนะอ่า ส่วนด้านล่างก็ไม่รองรับนะครับ ตามนี้นะ มาเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับสำหรับพัดลมแต่ละตัวเลยว่ามันใช้กับพัดลมเนี่ยมันเป็นยังไงนะ อันนี้คือผมเน้นเจาะจงเฉพาะพัดลมเลยนะ เดี๋ยวจะลองชาร์จมือถือให้ดูด้วยนะอ่าอันนี้ไฟดิจินะครับกำลังไฟสูงสุด ยี่สิบเจ็ด วัตต์ หัวชาร์จตัวนี้เป็นยังไงมาดูกัน นี่ สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ใช้งานได้เลยนะ อ่า แล้วมันก็จะค่อยๆลดลงมานะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็น Black Shark นะ คือสามารถใช้งานกับพัดลมพวกนี้ได้เลยนะ เป็นหัวชาร์จที่ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ยี่สิบแปด วัตต์ อ่า ประมาณนี้นะทุกคนใช้งานได้เลย ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับพัดลมนะ เป็นตัว Red Magic สามสิบหก วัตต์นะครับ ดูกันใช้ได้ไหม กับราคา สามร้อย กว่าบาทนะครับ หัวชาร์จ ต้องรอของจากต่างประเทศนะทุกคน ข้อเสียหลักๆเนี่ย สามสิบหก วัตต์ ได้แน่นอนนะครับ คือตัวนี้รับจบได้เลยนะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟสีน้ำเงินน้ำเงิน จบไปแล้วนะครับสำหรับพัดลมนะ มาครับ ตัวแรกเป็น iQOO ซี เก้า Turbo นะครับ เป็นยังไง ขึ้นชาร์จด่วนไหม นี่ขึ้นเป็น flash charge นะ นี่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ขึ้นเป็น พี ดี เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือหัวชาร์จมันคำนวณนะครับ ทีแรกเนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะ ก็ตอนนี้มันคำนวณเสร็จแล้วก็ได้ประมาณ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตีซะว่าไม่เกิน สามสิบ วัตต์นะครับสำหรับหัวชาร์จตัวนี้ ตัวต่อมานะครับ Neo เก้า อันนี้กำลังชาร์จนะครับ ยังไม่ขึ้น flash charge นะ รอมันคำนวณนะครับ นี่ขึ้นเรียบร้อย ขึ้น flash charge นะครับ มาดูฟึบ ตรงนี้ พี ดี ก็ยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับนี่ขึ้นเป็น พี ดี แล้ว นี่ให้มันคำนวณใหม่นะครับ มานะครับ คำนวณช้านิดนึงนะ ตัวนี้เนี่ยได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วัตต์นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่จะเต็มแล้วนะ ตัวต่อมานะครับ iQOO อีกแล้ว ตัวนี้เป็น ซี เก้า เอ็กซ์ นะครับ เผื่อใครอยากจะได้หัวชาร์จตัวนี้เนี่ย เป็นหัวชาร์จแบบสำรองนะครับ ไม่ได้เน้นความไวมากนะ แต่มันก็ยังไวอยู่นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะ พกพาก็สะดวกนะครับ เป็นแบบแกนด้วยนะ ประมาณ สิบเก้า วัตต์นะครับ เนื่องจากแต่ละตัวเนี่ยแบตเตอรี่มันค่อนข้างที่จะใกล้เต็มแล้วนะครับ มันอาจจะเข้าน้อยไปหน่อยนะ ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมมีให้ดูนะ ก็จะเป็นตัว Poco เอฟ หก ปึ๊บเนี่ยครับ ก็วิ่งอยู่เข้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการชาร์จมือถือนะทุกคน อ่า สาม สอง หนึ่ง เรื่องการชาร์จมือถือเนี่ยก็ชาร์จได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลย ส่วนใครจะไปชาร์จพวกโน้ตบุ๊ก iPad อะไรพวกนี้เนี่ยกำลังไฟมันก็จะขึ้นไปอีกนะครับ ก็ดันได้จนสุดเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้คือผมสั่งมาลองนะครับ เป็นสายชาร์จ generation ใหม่นะครับ รองรับ Xiaomi Turbo Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ เป็น generation ใหม่นะครับ ตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่มีแถบตรงนี้นะ เนี่ย มันจะไม่มีแถบลายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ generation ใหม่นะทุกคน รองรับ Mi Turbo Charge นะครับ ใช้กับหัวชาร์จเดิมได้ทุกแบบเลย สายนี้ก็มีแบบ หนึ่ง เมตร สอง เมตรนะครับ มีมาให้หมดเลยนะ นี่ครับ ตัวนี้ผมจะลองเป็น เก้าสิบ วัตต์นะครับ ต้องใช้กับหัวเดิมเท่านั้นนะ ฟึบ เสียบเข้าไป ลองกับ Poco เอฟ หก ปึ๊บ นี่ เก้าสิบ วัตต์นะครับ เป็นไง ใช้งานได้เลยนะ ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นอะไรบอกชัดเจนนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะ แถมให้นะครับสำหรับ power bank นะ นี่เผื่อใครมี power bank นะครับปึ๊บอันนี้คือ e-loop ฟึบเสียบเข้าไป ชาร์จ power bank นะครับ เป็นยังไง อันนี้แบตใกล้เต็มแล้ว ตัวนี้เนี่ยน่าจะรองรับการชาร์จเข้าเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ หรือว่า สิบ วัตต์นี่แหละ นี่รอมันคำนวณนะครับ มันจะเป็น พี ดี นี่ครับ ก็น่าจะได้ประมาณ แปด วัตต์นะทุกคน ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ iPad ตัวนี้คือ iPad เอ็ม วัน นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี เอ็ม โฟร์ ออกมาแล้วนะ ลองชาร์จดูนะครับ ตัวนี้รองรับไฟประมาณ สี่สิบ วัตต์นะครับ ใช้งานได้เลยนะตัวนี้ ตัวสายชาร์จนี่ก็ดีนะเนี่ย ดูดิ แบบมันเรียบมันเนียนไปหมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการรีวิวหัวชาร์จ Essager นะครับ ใครจะไปชาร์จพัดลม ชาร์จแท็บเล็ต ชาร์จโทรศัพท์มือถือ ชาร์จ iPad เนี่ย สามารถจัดได้เลยนะครับ หัวชาร์จตัวนี้นะ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับ กับ หกสิบห้า วัตต์ เป็นแบบแกนด้วยนะครับ นี่ข้อเสียอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือขาชาร์จเนี่ย เวลามันพับแล้วเนี่ย มันง้างออกมาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ